อยากได้ไฮไลท์อยู่ เอามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้า คุณครูแม่เหมียวกำลังอันเร่งเร่งเร่งสุดๆ กับแม่สมควร GT นะคะ <laughs> เดินทางแบบนัดครูแม่เหมียวประมาณเที่ยง ค่ะ ฮอดตั้งแต่ 9 โมงครึ่ง บ่ทันครึ่งซ้ำเนาะ
ค่ะ รถมันแล่นไว
เออ มาฮอดตั้งแต่ 9 โมงพุ้น คุณครูแม่เหมียวก็ยังสอนหนังสือ แบบบ่ได้ยินเขาสอนหนังสือแล้ว ก็เลย
มัน 10 โมงพุ้นได้มาฮอดนะ
ให้ครูมุกวรพงษ์ไปรับ จักสิเพิ่นฮู้จื่อกันบ่บุครูว่านะ เพิ่นจื่ออยู่บ่
จื่อ
เออ
อันลงไปเพิ่นก็ ค่ะ เห็นเพิ่นไปจอด
กำลังพากันเฮ็ดมาลัยนะคะ ให้ยายเวอร์แน่ ให้อันหยังเกาะ คุณหยังเกาะ ท่านยศบ่ เจ๊หยังเกาะ
โอ้ เจ๊กร
เจ๊กรกับเจ๊หยังล่ะ ที่ถ่ายมานะดีๆ พ่อแม่เพิ่นฝากมาลัย
กับเจ๊หยังเนาะ
แม่เพิ่นก็มาใส่อันซองนำกัน คุณครูก็เฮ็ดพวงมาลัยมาล่ะ แล้วก็สิได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ โอ้ย อีกหลายอย่าง เฮ็ดจั่งใดล่ะ
สิลืม
ป้ายไฟก็ทันแล้วอีกอันหนึ่งเนาะ โอ้ย เอาลงไปนะคะ กำลังเฮ็ด ยาย
เจ๊กรกับเจ๊โฮม
เออ เจ๊กรกับเจ๊โฮม เจ้าโซเฟียก็มา ยายว่าหิฟ้าวเจ้า เขาก็ให้ได้กินเลย นี่บ่ได้เรียกคนแขกเด้อ แขกบ่เป็นดอก บ่ให้เป็นแขกเด้อมื้อนี้
บ่ค่ะ บ่ยาก แขกคนนี้บ่ยากค่ะ
เอา คือบ่ได้เอาน้ำมาสู่กันกิน
น้ำแบบนี้ละกินละค่ะ
โอ้ยเนาะ ครูเอ้ย ครู ครู
กินละค่ะ
เออ เออ เออ
บ่เป็นหยังค่ะ กันเองเลย บ่ได้ให้ยากนะ
สี่ ห้า เนาะ กำลังจะเฮ็ดไอ้นี่ล่ะ มาลัยต้อนยายเวอร์คือกัน เพราะว่าอัน ไอ้นี่ล่ะ กำลังเตรียมการ สิบ่ทัน
ขอบคุณยายเวอร์
เออ
ที่ทำให้มีวันนี้
ค่ะ
ขอบคุณยายเวอร์ที่ทำให้มีวันนี้
ฮะ
เพื่อนมานะ มีคนมาหลายเลย
หลาย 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 เพราะว่าอันนักแสดงเพิ่นก็มาเต็มอยู่ค่ะยาย เออ
หมดระบบคุณครู
นี่แบ่งค่ะ ก็เลยนี่ล่ะ กำลังซอยกันอุคลึก อึกคลึกอยู่เนาะค่ะ โอ้ยนะคะ ยายว่า ยายก็ติดตามมันมานะ บอกว่าอยู่บ้านมานะก็แขกเต็มบ้าน ก็จังซั่นแล้วเนาะ ยายมาบ้านนี่เนาะ เพิ่นก็ไปเบิ่งคลิปคือกัน ยายก็ได้ลุ้น ลุ้นตอนนี้บ่ต้องลุ้นอีหยังเลย ลุ้นว่าฝนอย่าตก
บ่ให้ตก
เอ้ย
ออกไปแล้ว เพิ่นออกไปแล้ว
โพดโพด มื้อคืนนี่ก็เอาอยู่ว่าซั่น
เพิ่นว่าฮอด
มื้อคืน
28
นั่นล่ะ จังว่าอยู่
นี่ก็ โอ้ย 30 ละ เพิ่นหมด 28 เพิ่นบอก
โพดเนาะ
โอ้ย พี่โลดโกรธหยังคือหลายคือหยังนี่เด้
โพดเนาะ โพดเนาะ ค่ะ โพด โพด โพดว่ะ โพด โพดกับอันนี้เนาะ จังซี่ล่ะของยายเวอร์ก็ได้นะคะ มันมียอด
เพิ่นก็เฮ็ดตามนั้นน่ะตามนั้นน่ะค่ะ
ของ ค่ะ เฮาก็เฮ็ดไปให้กำลังใจเพิ่นนี่ล่ะ แต่เก่ามีแต่อันยื่นใส่มือเพิ่นซื่อๆ บัดนี้ก็พิเศษแน่ เด็กกระเทินเฮ็ดแล้วก็ได้มีผู้ไปผู้มา โอ้ย
เจ๊ก่อนเจ๊โฮมและถ่ายตลอด
เออ
บัดนี้ ค่ะ เดี๋ยวนี้มาหันเห็นเขาให้น้องยกน้ำ น้องยกก็มาถ่าย
บ่ ก็เอาแล้วเพิ่นฝากมาแค่นั้น เฮาก็ให้เพิ่นแค่นั้น
ของเพิ่นทางคุณ
ค่ะ ค่ะ
ทางคุณพูนเพิ่นมีน้องยก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นหมู่เพิ่น
กำลังใจไป อันนี้ของคุณครูแมวเหมียว ของครูมุกดอกยายเวอร์นี่ก็ได้นะคะ อันของอันเจกร เจกรเจหยังเกาะนะคะ เป็นของอันแม่อันมันแก้ว
ค่ะ
แม่มัน
เพิ่นอันช่วงนี้เพิ่นก็สื่อซนได้ เพิ่นเป็นอันนั้นเฮ็ดน้ำมันไฟทำมันเวทีค่ะ
ค่ะ นี่ละ
แล้วเพิ่นก็มาถ่ายคลิป
เอาคุณครูอันนี้เนาะ เดี๋ยวอันนั่นล่ะจังว่างานเร่งเลย นี่แม่อันสมควรจีที่มาซอยบาทนี้ ใส่ละคุณครูว่าเอาแบงค์ 50 ใส่
ที่สักมีสองใบ
แบงค์ 50 โอ้ ค่ะ คันครูนึกว่าเขาเดี๋ยวออกมางมหาบ่เห็นนะคะ จะตื้มไปให้เพิ่นนี่ละ เอาใส่ตรงนั้นตรงนี้เนาะ ใส่ข้างบนนี่ละ ย่านมันบ่ทัน เร่งกัน ครูมุกก็ไปเพราะครูมุกอยู่ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นมาจัง โอ้ย ย่านแต่ฝนตกอีหลีเด้ อัน แต่ละมื้อนั่น คิดแต่นำฝน
บ่ตกละ เพราะว่าเพิ่นตกพอแฮงละ
เนาะ
โอ้ย ฟ้าก็ฮ้องปานยายจ๋าพุ่นละอยู่ ยายจ๋า
ยายจ๋าบ่ อันบ่ได้ลี้คือยายจ๋าตัว
บ่ค่ะ
เนาะ ยายจ๋าลี้ผู้เดียว
ไกลอยู่
เพิ่นส่งจน
แต่มันหักดังแฮงอีหลี
เพิ่นส่งข้อความหาครูอยู่เด้ ครูของบ่ได้หัวซาเพิ่นยายจ๋า เพราะว่าหยังบ่ เพราะว่าอันยังติดประชุมติด
เพิ่นว่าหลานเพิ่นบ่ให้มา มันไกลเพิ่นว่า อุ้ย นั่งโดยสารมากับรถตู้แฮงยายจ๋า แฮงมีรถตู้แฮงยังสำบาย
เพิ่นบ่อยากมาซื่อดอก คุณนาย เพิ่นต้องขี่รถโดยส่วนตัวค่ะ
บ่มีส่วนตัวนี่แหละ
จ้า ค่ะ
บ่มีส่วนตัวไปไสก็สำบายอยู่
เนาะ คือรถโดยสารครูก็เวลาเดินทางไกลก็บ่ได้เอารถส่วนตัวไปจักเทื่อ คุมื้อนี้มีแต่รถส่วน รถอันนั้นเลยเด้ ไปขึ้นเครื่องไป เฮาก็ไปจ้างเอาอันรถแท็กซี่อยู่ทางพุ้นเลยค่ะ
ค่ะ
เร่งเร่งเร่ง งานเร่ง งานเร่ง
อยู่บ้านคือกัน
งานเร่งเด้อนี่เด้อ
อยู่บ้านบ่มีกับอันแท็กซี่คือกัน เดี๋ยวนี้เขาเจ้ามีสำบายล่ะค่ะ คุณครู บ่ต้องเอารถไปยาก
แม่สมควรอันมันห่างจากเมืองสกลนี่จักกิโล มาง่ายอยู่นะแท้ๆ เนาะ
มาง่ายเพราะว่ามันติดถนนใหญ่เลยค่ะ
โอ้ บ้านหยังเกาะ บ้านโพนงามบ่
บ่ บ้าน
นาโพ
บ้านนาโพ
อำเภอบ่
ค่ะ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม อ๋อ ห่างจากเมืองอยู่ 22 กิโล
ค่ะ จังหวัดนครพนม ห่างจาก ค่ะ ตัวเมืองอัน ไอ้หยังเกาะ
เมืองนคร
เมืองนครพนมนั่นอยู่ 20 กิโล
ค่ะ 20 กิโล
โอ้ ก็ไกลเติบ แสดงว่าคันครูคันไปเที่ยวนครพนมก็ผ่านบ้าน
ค่ะ
เนาะ ผ่าน เดี๋ยวเทื่อไปเทื่อหน้าเด้อ
แต่ต้องซอยเข้าไปใน
ค่ะ เดี๋ยวสิไป
มันสิเป็นซอยเข้าไป
เทื่อหน้าเฮาจังไปนะคะ นี่ ยายเวอร์กับยายเวอร์เถาะบาดนี้ ได้คือกันบาดนี้ เฮาก็เห็นให้กำลังใจเพิ่นเนาะ มีแต่ชื่นชมเพิ่นอยู่ตลอด บาดนี้ก็ แต่เก่ามีแต่สอนปอนใส่มือ ยายเวอร์ก็ได้ให้กำลังใจ เพิ่นเชียร์
ว่าหันแล้วลงหั้นนะ โอ้ เป็นแก้วใดเนาะวะ ก็ดีตูนเราอยู่เด้
ค่ะ ก็นี่ล่ะ ให้กำลังใจไป นำกันนี่ล่ะเนาะ
ถ้าบ่มียายเวอร์ก็บ่มีมานะไม่มื้อนี้
เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นล่ะ เพิ่นดูแลบ่
บ่ เพิ่นอันนั้น <laughs> ตอนเพิ่นอันนั้นเด้ซะ
เออ ค่ะ
เพิ่นลามาเด้ซะ
เออ
เพิ่นอันนั้นเด้ซะ
ค่ะ ก็ให้กำลังใจเนาะ ยายเวอร์
ให้กำลังใจ
ค่ะ
มานะก็ได้วันนี้
โอ้ อันยามไปหาอันน้องมานะก็ผ่านเต็นท์เพิ่น คราวก่อนครูแม่ผ่านเต็นท์เพิ่นน่ะ เพิ่นก็ยังถามว่าครูแมวเหมียวสิไปไส ว่าสิไปหาอันหยังก็หมอจอยบ่ เขาสิบ่นะ เขาจะเอิ้นน้อย จอยเนาะ เขาจะเอิ้นน้องอะจอย
เอาไปสุดนั้นก็บ่ได้ถ่ายรูป อยากไปถ่ายรูปนำอยู่ ผัดหมู่ผัด
กับไผ
กับมานะหั่นแหละ
โอ้ บ่ได้พ้อกันกับแม่ทีหลังเนาะ ตอนนั้นเนาะ
บ่ได้เข้าไปเลย ปันอันนั้น บัดนี้มื้อนั้นว่าสิไปป้อนเงินให้เพิ่นกะเร็วขนาด บัดนี้
เร็วแฮงเนาะ เร็วเร็วเร็ว
เร็ว ป้อนบ่ทัน
อันนี้สิเฮ็ดป้าย
บัดนี้คนก็มาตีกันบัดนี้
เออ โอ้ ครูมาก่อนแล้ว
ครูมาคนตีกัน เข้าไปก็บ่ได้
นี่นะ นี่เนาะ ของยายเวอร์ก็ได้ ได้ตามนี้ละ ใครกว่านั่นเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดชื่อใส่ นี่เด้ ครูก็ได้ เฮ็ดแบบฟ้าวเจ้าก็ อ้า บ่ตรงใบสมบัติ ปีนบ่ บ่ปีน บ่ปีน นะคะ นี่ของยายเวอร์ตัวนี้นะ อันนี้ของยายเวอร์เรียบร้อย เอาบัดนี้ของอันเจ๊หยังเกาะ
เจ๊กรกับ
เจ๊กร คนถือคนละ 600 เพราะว่าอันแม่อันนั้นเพิ่นแบ่งกันคนละ 600 หนึ่ง สอง สาม แบ่งพูดข้างละสอง หนึ่ง สอง
สาม สี่ หก แปด
สี่ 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 เอามันเกิน ตัวนี้ของครูก่อนนี่ อันนี้ของครูค่ะ เพราะว่าแลกกัน <laughs> แลกกันเก็บไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่
อันนี้ 100
เออ ก็
บ่แม่น
โอ้ ต้องเป็น 600 ค่ะ คนละ 600 ค่ะ ต้องมาใส่ ของครูต้องมาใส่ เอาคือบ่พอสั่นเกินของไผไปสมัย ฮะ ของยายเวอร์บ่เกิน
จัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เอาครูเอาไปสองบ่แม่นบ่มีกิน
สี่
ก็ครบ
ห้า บ่แล้ว เอามาใส่บ่ครบ เอาใส่พอครูจบบ่เขา หนึ่ง สี่ ห้า เฮ็ดตรงขึ้นนี่บ่ เฮ็ดตรงขึ้นนี่บ่
แล้วแต่คุณครูล่ะ
เฮ็ดเอียงคือกัน โอ้ บ่แม่น คนละคน คนละคน เอา เดี๋ยวคุณครูเฮ็ดมาลัยก่อนเด้อ มาต้องแบ่งเป็นแบบนี้ เอาเก็บไว้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนาะ นี่คือเก็บไว้ นี่คือหนึ่งคน แม่นบ่ล่ะ อันนี้คือหนึ่งคน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เราต้องแลกตัวนี้อีกเนาะ เราต้องแลกตัวนี้ให้มันเป็น เอาตัวนี้มาใส่ซะบ่เนาะ ตัวนี้ละแบงค์ 50 เนาะ
ค่ะ
เอาจั่งเฮ็ดใหม่ เอาจั่งเคลียร์ใหม่ นี่
อันนั้นสองคนบ่
คนเดียว คนเดียวค่ะ คนละ 600 ค่ะ
คนละ 600
อันนี้มันเป็นนี่เลยค่ะ แบงค์ นี่นะ เดี๋ยวจะเอาแบงค์ 50 ใส่บ่ แบงค์ 50 ใส่เนาะ มันสิพอกันเนาะ
ค่ะ
อันนี้มันก็สิได้ห้า ครูว่ามันให้มันเป็น 600 มันก็สิข้างละสาม สี่ ห้า นี่เด้ ก็หากระยาบ่ยังก็เอาแบงค์ 500 ใส่ 50 ใส่ก็ได้ เนาะ
ค่ะ
พอกันละ โอเค เดี๋ยวคุณครูเฮ็ดก่อนเด้อ กับแม่สมควรเด้อ เอา หรือแม่สมควรบ่สิเฮ็ดตัวนี้
<laughs> สมควรเฮ็ดบ่เป็นเด้อ
เอาเฮ็ดซะแม่ บ่ประกอบกันบ่
บ่
เอา ภาษาคุณครูเฮ็ดเด้อ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ